สวัสดีทุกคน เมื่อวานไปซื้อหน้าต่างมา บ้านน้องกันจะเปลี่ยนหน้าต่างใหม่เนาะ จากเดิมที่เป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ห้องนอนน้องกันนะ <laughs> นี่คือห้องนอนที่ใหญ่โตมโหฬารมากของน้องกันนะ อันนี้แม่เขาก็จะได้เลิกได้ยามทำบ้าทำชั้นบนให้น้องกันเนาะ โดยปกติเขาอยู่กันชั้นล่างนะคะ ดูทำชั้นล่างอยู่กัน อยู่บ้านปูน ชั้นบนเขาก็ไม่ทำอะไรต่อ เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาอยู่กันเนาะ บ้านกว้างมาก โอ้ ดูตู้ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกหนูงัดมันไง
งัดทำไม
งัดเพื่อเอาของเข้าไปยัดไว้
อืม
ไม่มันแง้มอยู่หน่อยเดียวไงหนูก็เลยเอาเข้าไป ฉลาด
ฉลาดบ้าบอเลย นี่นะคะ จากสังกะสีนะ เขาจะเปลี่ยนเป็นไม้เชอร่าหมด โห ไม้กระดานแผ่นนี้แผ่นเบ้อเร่อเลย
แล้วก็ทำเป็นห้อง
นี่ โห ไม้กระดาน แผ่นเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน ประมาณกี่คืบ หนึ่งคืบ สองคืบ โอ้ สองคืบ ไม้ใหญ่มาก อืม ไม่รู้ว่า ตรงนี้เขาจะเอาออกเปล่า ถ้าเขาออกจะขอเขาไปทำล้าวไก่ ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะ รู้แม่น้องกันจะให้หรือเปล่า เป็นไม้ระแนงนะ ตรงนี้ก็เป็นสังกะสีกะ เนี่ย เหมือนกับเป็นแผ่น แผ่นมีเนียม สังกะสีแผ่นเรียบนะ ทำปิดกันฝนไว้เฉยๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูบ้านน้องกัน เดี๋ยวจะอัปเดตบ้านน้องกันให้ดูใหม่นะคะทุกคน ใหญ่โตมโหฬารแต่ชั้นบนยังโล่ง ก่อนตอนเบียร์เป็นสาวๆเบียร์ก็อยู่นี่นะ นี่คือห้องนอนของเบียร์
นอน
ไม่ใช่ดิ
นอนนี่เหรอ
นี่คือห้องนอนของเบียร์ เบียร์นอนตรงนี้ อาเล็กนอนตรงนู้น น้าแจ๋วนอนตรงนี้นะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ ระลึกความหลังนะคะ เมื่อก่อนเบียร์ก็อยู่นี่
ไปดูว่ามาดูบรรยากาศกันนะคะทุกคน
โอเคค่ะ อันนี้กระเป๋า โอ้ย อันนี้พี่ถักนี่ กระเป๋าใบนี้พี่เป็นคนถักนี่
แม่เขาให้มาก็เลยมาใส่ของไว้เต็มเลย
เนี่ยทุกคนกระเป๋าเบียร์เคยถักกระเป๋าแบบนี้เนาะ เห็นไหม ลายผึ้ง
แอดพอช
<laughs> ถักไปเรื่อย สวยบอ
สนใจทัก add ไลน์ได้นะคะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนห้องน้องกัน ดูตอนนี้นะคะ ดูห้องน้องกันตอนนี้ไว้นะคะ ทุกคนจำไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ค่ะ
อย่าลึก